สวัสดีจ้า บ้านสวนผักหวาน สิพาไปเบิ่งยายมาดเก็บผักหวานเด้อจ้ะบัดนี้ พาเพิ่นคุณยายเก็บผักหวานค่ะ ยายมาดอีไสยายมาด ผักหวานมีแต่ยอดงามๆเด้อจ้ะ ยอดเล็กยอดใหญ่จ้ะ กำลังแตกงาม ปาดแม่ยอดยาวๆถ้าพี่เจ้าคือบ่เอา เก็บผักหวานให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งจ้า ยายมาดเก็บบ่เบิดทางพี่ ยอดใหญ่ยอดยาวยอดสั้นยอดอวบ ปลาทั้งเทิงพี่แม่มันแต่ยอดอวบๆเจ้าบ่เห็น บะ แต่ยอดอวบๆพอดีฝนบ่ตกป้าแม่ดอกมันนะมื้อนี้ก็เก็บเอาเลยเด้อแม่เด้อ เก็บผักหวานค่ะลิเอาจนจำเลยจ้ะวิธีเก็บผักหวานมันถึงสิขึ้นใหม่จ้ะ อย่าให้มันเหลือต่อคันเหลือตอนบ่ขึ้นอีก เนี่ยดอกมันยายมาเราบ่เก็บเอา ขามแปรบ่จ้ะ แม่อ่านมาเอาเด้อบักขามแปรเพิ่นมักบักขามเทศนี่ นะ ปีหน้าสงสัยได้เก็บขายได้บักขามเทศนี่บักขามแปร เห็นบ่จ้ะ แดดมันสะท้อน เดี๋ยวจะบักขามแปรบักขามเทศ บักม่วงหน่วยใหญ่เด้อนะ ป้ากุหลาบก็งามเนาะเบะ ต้นน้อยต้นใหญ่ผสมกันตายแน่ ฮะ เฮ็ดได้ไดซะ
น้ำน้ำมันสิแซ่มันสิบวม หินมาแม่สิเอาใส่เหงาใส่เหงามันให้ หินจะรถมาแล้วมากองไว้แม่สิเอาไป เหงามันไห้ คือไปไผว่ามันบ่คือ มันน่ะมันสิดินบวม
ยอดอวบๆจ้ะ อันนี้ไม่ได้ลิใบอย่ามันตายมันยังต้นน้อยอยู่ มันขึ้นเองบ่ต้องลิใบอ่ะ
นี่มันถึงที่เรา
ให้ยายมาเก็บ ก็บอกมี่ อันนี้ก็ต้นหนึ่งมะขามแปะจ้ะมะขามเทศ เอาต้นพยุงหักแม่
เอา
เดี๋ยวค่ะ
เออตัดไปข้ามของนั่น
เด่นเครือมาหน่อยเก็บไว้เด้อค่ะเบ๊ะ
ตัดไปเฮ็ดอันข้ามของพวกนั้น เฮ็ดข้ามพวกผู้
เออมะม่วงตัวนี้ก็เกิดดอกอ่ะ มะม่วงบ้านด้วยกกนี่ อกร่อง
ที่ด่านเนาะมันหมอบจ๋อใช่ไหมมันเป็นราคาเหรอ พวกอันนี้ ที่กายกับพวกนี้ครับ
เดี๋ยวมันแตกไหม ได้กี่โลราคาคุณยายอย่ากำแห้งมันซ้ำค่อยๆจ้ะ
โอ้ยบ่ได้กำ บุญวัดจองจักลอยนี่เด้อสิไป
บ่
อีลีน
เมื่อใดบุญวัด
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เออสิเก็บให้ดอก
บุญนั่นแหละ
เอาไปโทรถามลูกค้าเลยแม่ในวัดค่ะ
โทษเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
อัดเมื่อกี้นี่เฮ็ดบ่ได้อัดใหม่
นี่เอารถบ่นี่
อย่าอย่าอย่าไว้มันแตกเบะ
มันแต่บ่จังซี่
อืม ยอดใหญ่ๆอวบๆเก็บไว้ให้ไปเฮ็ด
นี่เอาที่ เอามามันดินมันสิเป็นหลุมเป็นบ่อ เอาขี้หินมามันสิเอาใส่ไห้ใส่เหงาใส่เหงามัน
บ่เคลียร์เอาทีละต้นเอาบ่ขูดเอาทีละต้นเอา
เออ อือ บ่แล้วเอาขี้หินน่ะมาใส่มันจังถือกันเขาเจ้าบอก ดินมันปวกหินจังบ่มีปวกเขาเจ้าบอก
หินแดงวะเจ้าว่ารถเท่าใด
เออ เอารถหนึ่งก็สิบ่พอบ่ ก็ใส่ เอา ก็ซื้อนึกอื่นก็ยังซื้อเนาะ นี่เอาถิ่มใส่เหงามันให้ปวกจงบ่จ่อเขาเจ้าบอกมันมีเขาเจ้าบอก
แม่แม่นี่เก็บเอาเบิดเลยนี่
อืม
มันหลายๆมันแย่งกันมันละบ่ใหญ่เฮ้ย
ทำนี่ละบ่ได้จอง
คุณยายมาดเก็บผักหวานจ้ะ
เขานัดไปหมดได้แล้วค่ะบัดนี้
ยังบ่รู้ ป้อพี่เบะขนาดเก็บผู้วานตั้งหลายเลยเนี่ย
นั่นหลานนี่
เขาจะเอางุ่มหมื่นมาเก็บ
เอาไปทู่
เต้พี่แม่พี่ สร้างแล้วจ้ะเก็บผักหวานจ้า ใครได้ผักหวานสร้างแล้วจ้า แต่ยอดอวบๆจ้ะ ผักหวานจ้ะผักหวาน สั่งได้จ้ะ พี่ต้นพี่บักลายดิเบะ ลิให้จำมันจึงขึ้นใหม่
ยาเปียบวกมาให้นั่นเหลียง
เออเออ ผักหวานจ้ะยอดอวบๆ ไปหมวกคุณยายก็เบาล่มนะแม่ผักหวานจังมึง
บ่บ่บ่
จับไปตองมาให้ปกน้ำเนาะ
อืมแล้วลูกทางตก
เออ คุณนะข้าวเดียวสิเด้ โลละมั้งนี่
ก็เสียไว้เนาะนี่เนาะ
หืมเอออย่าเฝ้าเอา อันยาวๆอวดบุยันน้อยจะกะลิเอาเบิดบ่อยู่นี่เอาไว้ก่อนเอาแต่น้อยยาวๆทางผู้ลายเนี่ยเอาไว้บัดหน้าบ่อย่ารีบเบิดต้น เอาไว้เท่าหน้า
มันรีบต้นมันมือ
บ่รีบบ่คือเอาซะหะ
มันมันมันมือนั่น มือเปิ้น
เอาไว้เอาไว้เท่าหน้าเอาแต่ยอดยาวๆใหญ่ๆนี่แบบนี้นี่นี่
อืม
แบบนี้อย่าเอาเอาไว้เท่าหน้า
นี่จังสินั่นนี่
อืม เอาลิเบิดต้นก็เอาไว้มันหายใจแหน่ ไปเท่าหน้านอนใหญ่ๆน้อยๆนะมันยังบ่ใหญ่
อืม
มันบ่ได้ราคายอดน้อยๆนะมันบ่ได้น้ำหนัก นี่เอาแต่แบบนี่อวบๆใหญ่ๆนี่ นั่นก็ไว้เท่าหน้าวะ
เดี๋ยวแม่เอาเป็นแบบนี้เลยสิ
เออ น้อยๆอย่าเผาเอาไปเก็บเท่าหน้า คุณยายมีความสุขไหมคะกับการเก็บผักหวาน
มีค่ะ
<laughs> ยอดอวบๆนะคะคุณยาย
เจ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
ผักหวาน
เออ
เดี๋ยว จักสิเฮ็ดหยังแต่ละผู้เดียวเนาะ ฉันก็อยากเฮ็ดอยู่ฉันทำบ่มีเวลาจักสิเสริมสวยจักสินวดเนาะจักสิทำความสะอาดเรือนจักสิเฮ็ดสวนตายแล้ว
เคยทำไมแบบนี้
<coughs> คุณยายพอละค่ะแม่เอาไว้มันหายใจไว้เถอะนาพุ่นสะอยู่ผู้
ไหน
เออ
เออมันเล็บ
พอละ เอาไว้เถอะนามันมันสิบ่มีหายใจเออเอาตัวพี่ไป
อันจะสีเด้นี่บ่เอา
เออเอาเอานี่ อันแบบนี้เจ้าอย่าเอาเอาไว้เถอะนาเอาแต่
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสิไปเอาอันหมวกมาให้ เอาไว้มันหายใจนะอย่าเอาเด้อตัวนี้พ่อละ
บ่ได้เป็นยาวอยู่นี่เอา
เออ
มาแก่ๆนี่
คุณยาย
อีหยัง
สวัสดีการรีวิวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเจอกันรีวิวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้มันเป็นมันลมพัดบนเอาไปอย่างนี้ยาว
ก็นั่นได้แหละคือบ่ได้หรอก
ไม่นี่น้องจะว่าเป็น มันได้ต้นไม้มันก็
สวัสดีนะคะจบการรีวิวแค่นี้ค่ะเอาไว้รีวิว คลิป หน้านะคะสวัสดีค่ะ